ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะ เราได้ล้าน sub เนี่ย เราได้รับปุ่มทองที่เมืองไทย ถ่ายละครกับ challenge ที่ไหนมากกว่ากันที่นี่หรือเมืองไทยครับ
ที่เมืองไทยครับ
แล้วก็คิดถึงเมืองไทยไหม
คิดถึงมากเลยครับ
อยู่ที่ประเทศ UAE กรุงอาบูดาบีชอบไหมครับกรุงอาบูดาบีชอบไหมครับ
กรุงอาบูดาบีผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับผมนี่พ่อหลุยแม่โบแล้วก็ดักก้านะครับผมก็อยากจะมาอัปเดตชีวิตของพวกเรานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเรียกกันสั้นๆว่า UAE ใช่ไหมแม่โบ
ใช่ค่ะ
เมืองชื่ออะไรครับดักก้า
เมืองชื่ออาบูดาบีครับ
ครับชื่อกรุงอาบูดาบีนะครับ ก็เป็นประเทศเดียวกับที่มีเมืองดูไบนะครับ แต่หลายคนเนี่ยชอบสับสนคิดว่าประเทศนี้ชื่อประเทศดูไบจริงๆไม่ใช่นะ ประเทศนี้ชื่อ UAE เมืองหลวงชื่อกรุงอาบูดาบี แล้วก็มีอีกเมืองหนึ่งชื่อดูไบนะครับที่คนไทยชอบมาเที่ยวนะครับ คลิปที่หลายๆคนเห็นเนี่ยที่เมืองไทยอ่ะคือคลิปที่ดาก้าเขาไปถ่ายในช่วงปิดเทอมนะครับ
ค่ะ ดาก้าปิดเทอมบ่อยนะคะที่โรงเรียนของดาก้าเนี่ยเขาจะมีปิดหลายๆเดือนแต่ว่าปิดทีละไม่ยาวมากทุกครั้งที่เรามีโอกาสเราก็จะกลับไปที่เมืองไทยนะคะไปเจอทีมงานแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันแต่ว่าหลายๆคลิปเนี่ยเราก็ถ่ายจากที่นี่แล้วก็ไปรวมกับทีมงานที่เมืองไทยเนาะยังไงก็ได้เห็นดาก้าอยู่บ่อยๆนะคะก็อย่าลืมเข้ามาดูกันบ่อยๆนะ
ใช่ดาก้าชอบถ่ายละครกับ challenge ที่ไหนมากกว่ากันที่นี่หรือเมืองไทยครับ
ที่เมืองไทยครับ
แล้วก็คิดถึงเมืองไทยไหม
คิดถึงมากเลยครับ
แล้วคิดถึงเรื่องอะไรอ่ะคิดถึงทำอะไรที่เมืองไทย
ก็คิดถึงเพื่อนคิดถึงอาหารครับใช่
แล้วก็คิดถึงการถ่าย YouTube อยู่ที่ประเทศ UAE กรุงอาบูดาบีชอบไหมครับกรุงอาบูดาบีชอบไหมครับ
กรุงอาบูดาบีผมก็ชอบนะครับเพราะตอนนี้อ่ะโรงเรียนผมก็สนุกอยู่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะผมเพิ่งเริ่มโรงเรียน
เริ่มเรียนเปิดเทอมไหนดาก้าอยู่มอะไร
ใช่ ตอนนี้ผมอยู่ม.3 นะครับ
ม.3 ก็คือเกรด 9 ใน high school ถูกไหมครับแล้วมีเพื่อนหรือยัง
ใช่ครับ มีอยู่ครับมีเพื่อนอยู่ครับมีเพื่อนสนิทอยู่ประมาณ3คนครับ
แล้วดาก้าเนี่ยก็เกือบสูงเท่าพ่อหลุยแล้วนะครับ แล้วก็เล่นกีฬาอะไรมั่งดาก้าตอนเนี้ย
ผมก็เล่นกีฬาแบบมวยไทยบางทีผมก็เล่นบาส
มีบาสกับมวยไทยนะครับ โอเค อัปเดตล่าสุดเนี่ยคือพ่อหลุยเนี่ยก็เพิ่งได้ Play Button ของ YouTube นะครับหรือว่าปุ่มเงิน ตอนที่เราเริ่มทำ YouTube เนี่ยมันคือเมื่อปี 2017 หรือประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยเรามี Subscriber ประมาณ 2 คนนะครับ คนที่ Subscribe เนี่ยคือพ่อหลุยกับแม่โบนะครับ เราก็มาดูกันเองนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยหลังจากที่เราเล่นละครกับดักก้าละครเด็กเนี่ยคนดูก็เริ่มมากขึ้นนะครับ มี Subscriber มากขึ้น ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะที่มาดูช่อง Life of Bow ช่อง Daka in Budapest นะครับ ช่องแม่โบเนี่ยตอนแรกชื่อช่อง Life of Bow แล้วก็ Daka เนี่ยชื่อ Daka in Budapest ของพ่อหลุยเนี่ยชื่อช่องหลุยวัฒนานะครับ ตอนที่เรากลับเมืองไทยเนี่ยสองช่องเนี่ยหลุยวัฒนากับ Daka in Budapest เนี่ยเราก็ไม่ค่อยทำแล้ว เราก็มาโฟกัสช่องของแม่โบ Life of Bow แต่ว่าละครเด็กหรือว่ากิจกรรมของดาก้าเนี่ยก็เกิดขึ้นในช่องนั้นนะครับ เดี๋ยวมาเปิดของโบก่อนไหมอันนี้อันที่ได้มาจากเมืองไทย อันนี้คือแม่โบเอามาด้วยนะครับ เป็นปุ่มทองที่ได้ เมื่อปี 2019 จากเมืองไทยอ่ะให้น้องๆดูอันนี้ก่อน
ค่ะ
อันนี้ได้ตอนที่เราถึงล้าน sub ที่เมืองไทยใช่ไหมดาก้า
ค่ะ
ใช่ครับโอ้โห
เราได้ล้าน sub เนี่ยเราได้รับปุ่มทองที่เมืองไทยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราได้ปุ่มเงิน 2 ปุ่มนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะ ตอนที่ดาก้าเขาได้ปุ่มเงินที่ฮังการี
มันของดาก้าเหรอ มันของดาก้าหรึเปล่าหรือของแม่นะมันของจากการบูดาเปสต์
ใช่ ของแม่นะครับ ดาก้าเปิดสิและแม่โบเนี่ยก็ได้ปุ่มเงินที่ฮังการี
แช่จนเย็นเลยอ่ะ100,000 sub นะคะ
แต่พ่อหลุยเนี่ยเพิ่งได้เพราะช่องพ่อหลุยอ่ะเป็นช่องที่ทำสุดท้ายนะครับตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็เพิ่งมาได้ตอนที่มาอยู่ที่อาบูดาบีนี่แล้วเนี่ยตอนที่เราย้ายประเทศแล้วอ่ะก็เพิ่งได้ปุ่มเงินของพ่อหลุยอันแรกนะครับแสน sub นี่แล้วก็มาแกะเพิ่งได้มาเร็วๆเนี่ยนะครับช่องจริงๆเนี่ยชื่อช่องหลุยวัฒนานะครับแต่ว่า ในตัวปุ่มเงินอ่ะพ่อหลุยเลือกที่จะใส่ชื่อหลุยโบและดักก้าครับเพราะว่าเราก็ทำช่องมาด้วยกันนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่ให้การสนับสนุน ช่องของเราทั้ง3คนนะฮะเราก็จะทำคลิปที่สนุกๆให้ทุกคนดูต่อไป
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่อง Life of Bow ก็ยังเป็นคอนเทนต์แนวเดิมนะคะก็คือจะมีละครมี challenge สำหรับใครนะคะที่ชอบดู vlog แนวครอบครัวเนี่ยสามารถมาดูได้ที่ช่องหลุยส์วัฒนานะคะเพราะว่าช่องพ่อหลุยเนี่ยเราก็จะเริ่มการอัปโหลดแบบครอบครัว
เพราะว่ามีหลายคนถามถึงนะครับว่าทำไมเราเลิกทำ vlog ครอบครัวจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังทำ vlog ครอบครัวอยู่บางทีนะครับแต่เห็นเด็กๆที่เมืองไทยเนี่ยเขาชอบเน้นดูละครดูตลกดูอะไรที่เป็นซีรีส์ที่มีเด็กวัยรุ่นอยู่นะฮะมีใครอยู่ในซีรีส์มั่งดักก้าเพื่อนดักก้าที่ถ่ายด้วยกันนะครับ
ก็มีอับดุลเบคแฮมพี่กรณ์ตุลา
อับดุลแบ็คแฮมพี่กรณ์ตุลาแล้วก็มีแก้มกับขวัญ
ใช่
ฮาริส
นะครับ ฮาริสมีฮาริสนะฮะมีฮาริสพี่นิวพี่มนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีซาฟาก็มาร่วมด้วยเป็นน้องนะแล้วก็ทีมเราเนี่ยครอบครัวเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็มาสัญญาว่าเราจะทำคอนเทนต์ให้น้องๆทุกคนดูต่อไปนะครับช่องพ่อหลุยเนี่ยหลุยวัฒนาเนี่ยเราจะลิงก์ไว้นะครับ
เป็นน้องของอับดุล
จะทำเป็นครอบครัว vlog เป็นการนำเสนอการใช้ชีวิตในต่างประเทศอะไรเงี้ยเราจะทำเหมือนเดิมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูช่องพ่อหลุยได้นะฮะเราก็จะอัปโหลดพ่อหลุยมีกล้องใหม่เดี๋ยวจะเริ่มทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูวันนี้เราฉลองด้วยอะไรดักก้า
วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาฉลองวันนี้กิน
มาจากไหนมาจากไหน
อันนี้มาจากเมืองไทยเลยนะครับ
ใครซื้อให้คะ
อับดุลครับ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
ที่นี่ก็มีเลนะฮะแต่ไม่มีเลทรัฟเฟิลนะครับอับดุลเนี่ยเขาก็ซื้อมาแล้วก็พ่อหลุยก็บอกว่าวันที่แกะปุ่มเงินเนี่ยเราก็จะมากินด้วยกันแล้วนี่คืออะไรดักก้า
คาราด้า
ชีสบอล
cheese ball คาราด้าอันนี้ก็จะเอามาฉลองปุ่มเงินอันนี้เป็นถั่วลันเตาอบกรอบโก๊กแก่เรามีปลาหมึกเนี่ยเราก็ฉลองกันง่ายๆนะครับทำไมเราฉลองน้อยจังเพราะว่า
ของจากเมืองไทยเนี่ยเป็นของที่มีค่าเวลาเราอยู่ที่ต่างประเทศนะคะมีน้อยแต่ว่าเราก็จะเก็บเอาไว้ทานเฉพาะโอก
ใช่
พิเศษพิเศษนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่มีขายที่นี่นะคะ
ใช่
เลรสนี้ไม่มีขายที่นี่นะของหลายอย่างมีขายแต่หายากนะคะก็เก็บไว้ฉลองแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่วันที่เรามีแบบ sub จำนวนหลักสิบจนมาเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะแล้วก็มันทำให้เราและทีมงานมีกำลังใจทำสิ่งดีๆเพื่อให้คนดูเนี่ยมีความสุขนะคะ
ใช่ก็ออกมาขอบคุณทุกท่านนะครับออกมาขอบคุณน้องๆทุกคนที่ช่วยส่งเสริมแล้วก็ให้การสนับสนุนแม่โบดาก้าแล้วก็พ่อหลุยนะครับเรามีวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะทุกคนช่วยกันดูช่วยเป็นกำลังใจช่วยกัน sub ช่วยกันคอมเมนต์กับช่วยกันไลค์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้พ่อหลุยแม่โบกับดาก้าทำคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยก็ช่วย subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับเราจะได้ช่วยกันทำวิดีโอต่อไปที่เมืองไทยและที่นี่แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เมืองไทยมีใครมั่งดาก้าจะขอบคุณใครมั่ง
ดุลกรตุลาแบคแฮม
อ่าฮะ
นิวฮาริสทุกคนเลยครับ
พอ
พี่นพ
พี่นพด้วยพี่นพนี่
พี่นพพี่นพ
แรงสำคัญมาก
สำคัญมากพี่นพเป็นกำลังสำคัญพี่นิวพี่นพแล้วก็นักแสดงทุกคนแบล็คแฮม
ค่ะ
กอนโอ๊กด้วย
ทุกคนนะคะที่
ตุลองตุลาแก้มขวัญเราก็ไม่ลืมนะฮะแล้วครู่มดก็สมัยก่อนเนี่ย
ใช ใช
ก็เป็นกำลังใจสำคัญของช่องเราก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
่ ค่ะ ครูมนครูโฟมทุกคนนะคะบางทีเราอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมด
มีโฟมด้วยโฟมด้วย
ใช่แต่ว่าทุกคนเป็นแรงสำคัญทำให้ทีมเราทำงานต่อไปได้เดินหน้าต่อไปได้แล้วก็มีแรงที่จะทำสิ่งดีๆทุกคนดูนะคะ
ใช่โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อหลุยโบกับดักก้าเนี่ยจะไปเดินเล่นริมทะเลนิดนึงพระอาทิตย์กำลังตกนะครับเดินเล่นหน้าบ้านอาจจะลงน้ำนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็กลับมากับคอนเทนต์ดีๆในทั้งช่อง Life of อะไรดักก้า
Life of Bo
แล้วก็หลุยวัฒนานะครับขอบคุณมากนะครับรักทุกคนคิดถึงทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็อย่าเกเรขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตรงบีชนะคะหรือว่า
คือบ้านเราอ่ะมันอยู่ติดทะเล
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบีชนะครับแต่เราถ่ายคนอื่นไม่ได้มีสักคนสองคนอยู่แถวนี้ครับ
อืม
แล้วก็มีดักก้ากับพ่อหลุยนะเดี๋ยวเราก็จะลงไปจุ่มในน้ำ
ค่ะ
เสื้อแต่ว่าตอนนี้ละอายเพราะว่า
<laughs>
อยู่นะครับเดี๋ยวให้แม่โบถ่ายตอนที่พ่อกับหลุยกับดักก้าลงน้ำไปสักครึ่งตัวแล้วจะได้ไม่เห็นพุงปิ้นดีไหมโบ
ได้เลยได้เลย
ตอนนี้ครับอาทิตย์กำลังตกแล้วก็มีเจ็ตสกีมาเล่นเจ็ตสกีหน้าบ้าน
นี่นะคะคนมาเล่นเจ็ตสกีพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะย้อนแสงนิดหน่อย 1 2 3ทำไม daddy ขึ้นมาเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> เหรอ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ